สถาบันการศึกษาสง่าสม ลับแลพิทยาคมเหมาะสมนั้น การศึกษาดียิ่งจริงใจกัน ความสัมพันธ์แนบแน่นแสนเปรมปรี เป็นผู้นำทุกด้านการศึกษา ได้เป็นเลิศแหล่งวิชามีศักดิ์ศรี มีมานะภาคเพียรสอนเรียนดี ครูอาจารย์ต่างก็มีคุณธรรม
อาจารย์สอนศิษย์มานานจนเติบใหญ่ I am คือพระฤาษี I am คือพระฤาษีสอนที่ทำอันดีนะจะบอกให้ วันนี้ภาษิตนะมันหนึ่งคน วันนี้ภาษิตนะมันหนึ่งคน ปัญญามากล้นเออจริงไหม
โอ้ยอาจารย์ผมก็เก่งนะ ถึงจะดูบางบางแต่ก็ใช้ได้ ใช้นู่นใช้นี่ตูที่ขี้บนนี่มันใช่คนหรือว่าใช่ควาย
หรือว่าใช่ควาย เจ้าเป็นควายไม่ดีหรือ เขาจะได้ถือกลับมาขั้นไถ
โอ้ยผมไม่คุยกับอาจารย์แล้ว เดี๋ยวก็ไม่แคล้วโดนอีกจนได้
โดนอีกได้อะมาว่าเรื่องของเราต่อ เมืองนี้มีอะไรหนอน่าสงสัยโอมนะเอกครับพาให้เขาออกมาต้อนรับกรรมการใหม่ กรรมการใหม่เจ้าต้องอยู่เฉยเฉยๆนะอยู่เฉยเฉยๆต้องพูดก็อะไรเฮชา เฮชาชาละชาชาน้อยแม่
เอิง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 เอยกราบเรียนทุกท่านที่มาเยี่ยม เราได้เตรียมกิจกรรมต้อนรับท่าน ทั้งพูดฟังอ่านเขียนมีครบครัน กิจกรรมเหล่านั้นมีดังนี้ เริ่มจากการแสดงบทสมมุติ อาหารชุด ข้าวหวานอีกพันมี อาหารเมืองลับแล รสแซ่บดี ลอดช่องเค็ม ฝีมือมี ระดับมือเซียน มีการทำหนังสือแบบเล่มเล็ก พัฒนาฝีมือเด็ก เรื่องอ่านเขียน ทั้งจัดห้องแหล่งเรียนรู้ให้ผู้เรียน เชิญทุกท่านที่มาเยือนได้รับมือชม
เออ จะเออเงยเอ๊ะ กับเสวนาเสร็จแล้วหรือ
เสร็จแล้วไง
แต่อาจารย์เข้าไปดูกันเถอะไอ้ที่กล่องเยอะๆมันมีอะไร
มันมีของอะไรอ๋อไอ้สิทธิ์ดำอยากรู้หรือ
จ้า
นั่นก็คือผ้าฉัตรไทย
งั้นอาจารย์ค่อยๆเดินงั้นอาจารย์ค่อยๆเดินงกงกเงินเงินแล้วก็หกล้มตาย หกล้มตาย
แกแช่งฉันเรอไอ้สิทธิ์รักแกแช่งฉันเรอไอ้สิทธิ์รัก thank you นะที่ทักแล้วก็ห่วงใย
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรจ้า ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรจ้า รุ่นนี้มันตั้งหาเปลี่ยนก็ไม่ได้
เปลี่ยนก็ไม่ได้เอง
ถ้างั้นอย่ารอรี ถ้างั้นอย่ารอรี
ก็ไปสิ
อาจารย์คนดีไปไปชมกัน
รีบพาหนูไป เอ้ย
โอ้โหอลังการดีแท้
โหลังการดีแท้โอ้ยแกปากอาจารย์เสไดอันนี้เรียกแกงมัสมันไอ้ที่ใส่มันและก็ใส่ไก่ ใส่ยีราเสียหอมชุน เรียกคุณเรียกกะเพราควาย
อ๋อควาย
เรียกกะเพราควายสงสัยแกไม่เคยได้ยินเพราะวันวันเอาแต่กินแล้วก็กล้วยไข่ แล้วก็กล้วยไข่
ว่าข้างๆมันคืออะไรลองกินได้ไหมแต่พระอาจารย์เอ๊ะชิมชิม
อาจารย์เอา
ลองชิมไหม
อ๋อมันคือมันก็คือแล้วก็ยำใหญ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันก็ยำใหญ่ มันมีป้ายบอกเองทำไมไม่ดู
หาไม่ออก
แต่โตเอิญเกินไป เอิญเกินไป ย ชิมไปฟังไปได้ความรู้ ชิมไปฟังไปได้ความรู้ จะได้เข้าสู่หาหนอเองไงโอม บัดนี้ขอเสกอ่านทำนองเสนาะ เองฟังมันไพเราะนะขนาดไหน ขนาดไหนเอ่ย
มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่า รสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา ยำใหญ่ใส่สารพัด วางจานจัด หลายเหลือตรา รสดีด้วยน้ำปลา ญี่ปุ่นล้ำ ย้ำยวนใจ
เออ เอย นี่จะสอนเจ้านะ ไอ้ศิษย์รัก ให้เจ้ารู้จักอาหารไทย อาหารไทยในสมัยก่อน ในสมัยก่อนก่อนมีมากมาย กาบเฮชมเครื่องข้าวหวานนะ มันมีตำนานนะที่บอกไว้ ที่บอกไว้ มีอาหารนะที่เก่าแก่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ท่านบอกไว้ ท่านบอกไว้ องค์รัชกาลที่ 2 องค์รัชกาลที่ 2 ทรงแต่งเป็นทำนองแบบกลอนไทย แบบกลอนไทย มัสมั่นตับเด็กและละกุ้งก้อย ไอ้ที่อร่อยคือยำยา
เฮ้ย อาจารย์มีข้าวพันผักด้วย
แน่
เออ
แน่
อะไร
เจ้าจะฉกฉวยมันไม่ได้ ข้าวพันผักเป็นอาหารประจำถิ่น ถ้าใคร
ได้กิน
แล้วจะติดใจ แล้วจะติดใจ ลอดช่องเค็มก็มี ลอดช่องหวานนี้มีถมไป มีที่นี่นะที่ลับแล มีที่นี่นะที่ลับแล แน่ แกชิมเห็นนะจะได้ ชิมมาเห็นนะจะได้
นั่นไม่เกรงใจแล้วครับอาจารย์
โอ้ แกก็ทานตามสบาย มีพันนะก็มีนะ เอ้ย มีพันนะก็มีนะ แน่ แกจะกินอีกใช่ไหม
โอ้ย อาจารย์รู้ทันตลอด อย่างนี้คงจอดชิมมันเรื่อยไป
ชิมมัน
เรื่อยไป
มีข้าวเป็นไง เอ้า เป็นไง อร่อยไหมเรา
น้ำแต่นะเจ้าละก็ตี
นะบอกมีที่ไหนเอ้ามีข้าวที่มันไม่กว้าง
ที่ไม่กว้างมันคืออะไร
ก็คือข้าวแคบไงไอ้เจ้าดำเป็นไงมุกของฉันขำกันกระจาย
อ๋อนี่เหรอวะ ข้าวแคบข้าวแคบ
กันกระจาย
ข้าวกว้าง ข้าวแคบ
นี่เจ้าดำอิ่มหรือยัง
ยังเลยนะเนี่ย
เรามาฟังทำนองกันหนอกันต่อไป กันต่อไปโอ้ น่าจะเสกที่เดียวสองอันรวดเอาอาหารขึ้นอวดบนจอใหญ่แถมยังมีทำนองสนอให้ฟังไพเราะเพลิดเพลินใจ เอาไว้ประดับความรู้แกนะเอาไว้ประดับความรู้แก ไอ้ที่แย่แย่ก็จะดีไป ชาเฮชาชาละชาชาน้อยแม่ โอมนะโมพุทธายะข้าจะเสกอาหารขึ้นจอใหญ่ณบัดนี้
ข้าวพันใส่ไส้ผัก อร่อยนักคนติดใจ น้ำจิ้มใส่ลงไป แคบหมูโรยพอประมาณ ลอดช่องปรุงสามรส ปลาย่างบดใส่น้ำปลา มะนาวพริกป่นมา รวมปรุงรสอร่อยดี
เฮ้ยจะเสกอาหารขึ้น
ก็เข้ามายังไม่เห็นอะไรเด่นเลยเนี่ย มีแต่อาหารมีแต่ ชอย มีแต่เกียรติบัตรอะไรไม่รู้อะ
ภาษา
ไม่ในความจริงที่ผ่านมาเนี่ยลับแลพิษเนี่ย ถ้าพูดถึงภาษาไทยเนี่ยอะไรมันสุดยอด
ภาษาไทย
โอ้ถ้าคิดนานแปลว่าไม่มีว่ะ
มีครับมีถ้าเป็นภาษาไทยก็จะมี
เทิดศักดิ์ศรีลับแลพิทยาคม เทิดศักดิ์ศรีลับแลพิทยาคม เทิดศักดิ์ศรีลับแลพิทยาคม